ดีลองลองตกไอ้นั้นตกครับโอเคทำดีๆเออโอเควันนี้เราเรามีสมาชิกใหม่มาน้องปอนนะเราจะมาอ่าเล่นอ่ากอล์ฟจานร่อนกันนะวันนี้อ่าเราจะเริ่มจากจุดนี้ ไปหา ต้นไม้ ฟ้างกลับไปแล้วก็ฟ้างกลับมานะเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวตัว วี นะฟ้างเป็นตัว วี แล้วก็มา จบที่ตะกร้านะครับ เอ่อวันนี้เราจะ ฟ้างกัน พาสี่ นะพาสี่ก็คือสี่ครั้งนะสี่ครั้งนะ ฟ้างไปหนึ่งสองแล้วฟ้างกลับหนึ่งสองมาลงตะกร้าพอดี นะไปถึงน่าจะไปถึง ท่อแป๊บน้ำตรงโน้นก็ได้ นะหรือว่าท่อแป๊บน้ำโน้นดี
เฮ้ย ตรงนั้นตรงนั้นดีกว่ามันใกล้ๆ
อ่าแป๊บน้ำตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยอันแรกนะอันแรกนะ โอเค
งั้นก็ตรงก่อน
อันแรกอ่ะอันแรกอ่ะนะโอเคนะ วันนี้ลุงชาญจะลงแข่งด้วยอ่าชื่อน้องอะไรนะ
น้องปอนครับ
ปอนนะปอนก่อนให้น้องปอนคือให้ต้นกล้าขึ้นก่อนดีกว่า ต้นกล้า ต้นกล้าขึ้นก่อนแล้วก็น้องปอน แล้วก็ลุง โอเคนะอ่าตามนี้นะ อ่าจดตามนี้ขึ้นต้นกล้าน้องปอนแล้วก็ลุง โอเคเอาน้องต้นกล้าจะใช้ตัวไหนใช้สีเหลืองเหรอ
ไปสิ
อ้าวสตาร์ทจากตรงนี้เลยนี่คือจุด tee off อ้าวออกมาก่อน
แล้วอันนี้ว่าไหนครับ
วางตรงนี้เลยข้างนี้อ่าอันนี้เรารอที่ตรงนี้มารอด้านนี้อ่า
ตั้งไว้ก่อน
ใช่ตั้งไว้ก่อนให้ให้เพื่อนก่อนอ้าวเล็งให้ดี
ผมถือให้ไหมตรงไหนครับ
อ้าวเล็งให้ดี ฮะ จากนี้ไปหาแป๊บน้ำ แป๊บน้ำนะอันอันหนึ่งอันแรกอ่ะอันแรกที่อยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม
ตรงตรงขอนไม้ใช่ไหมครับ
เออนี่นี่นี่ใกล้ๆขอนไม้เอออยู่ขวามือของขอนไม้อ่ะเออโอเคเอาเล็งถอยออกมา
ที่อยู่ข้างหน้าเองอ่ะ
เออใช่โอเค โอเคสวยใช้ได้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 ดีมากดีมากสวยมาก โอเคอ้าวคนต่อไป
ต่อไปตามคนผมนะครับ
โอเคจะเอาไหนดูให้ดีเล็งให้ดีอ่าเล็งให้ดีเอาถอยหยิบไปนั้นถอยออกมาเล็งให้ดีเล็งก่อนเล็งก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อนเพื่อนเล่นก่อน
โอเคเอา โอ้เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งคน
ลมกดนะครับ
ไม่เป็นไรครับ จังหวะยังหัดฟ้างใหม่ๆครับโอเคเอาถ่ายให้ลุงด้วย
ครับ
อ่าถ่ายดูด้วยนะ มา
โขบสีพร้อม
โอเค
หันหันหันไปหาด้วย
อย่าแย่งกันนะเอาถอยถอยมานี้ก่อน
ไปไปก่อน
ถอยนิดนึง
นี่ แล้วเดี๋ยวตามจารอนนะ
หนึ่งสองสาม อู้นะครับไปแล้วนู่นเร็วนะครับ
โอ้โอ้โอ้ ใกล้เลย
ไกลมากโอ้ไกลน่า
โอเคสวยไปครับเราตามไปดู
น่าจะเท่ากันนะครับ
เราตามไปดูเราเอานี้ไปด้วยเพราะว่าเอานี้ไป mark ไว้ไป mark ไว้วาง
ครับเอาไปวางไว้ข้างหน้านะครับ
ถือไหน
อ่าต่อไปเพื่อนผมถือต่อ
เอาเออ น้อง น้องปอนฟ้างไปเลย น้องปอนเอาอันนี้วางข้างหน้าก่อน เอาสีชมพูวางข้างหน้าอย่าเพิ่งหยิบเอาสีชมพูวางข้างหน้า เออแล้วก็เอานั้นฟาง เล็งให้ดีก่อนถอยออกมาต้นกล้าถอยออกมาเล็งให้ดี โอเคใช้ได้ โอเค เอาหยิบนั้นขึ้นมาเลย
ไป ครับผม
แสดงว่าน้องปอนฟางไปสองแล้วนะ สองครั้งแล้วนะ
ใช่ครับ
ของผมหนึ่งครั้งของน้อง ต้นกล้าหนึ่งครั้งเหมือนกันเอาอันนี้วางข้างหน้าตัวไหนสีเหลืองใช่ไหม
ใช่ครับของผม
เอา โอเคเล็งไปหาท่อน้ำ โอเคไม่เป็นไร โอเคได้ ของลุง
อยู่โน่นแล้ว
ของลุงชาญอยู่นู่น
นู่นนู่นนู่น
เรียงที่ฟังที
โอเค เอาของลุงอยู่นี้โอเคเอาทีนี้เราฟางจากนี้ไป หา ให้มานี้ โอเค อย่าเพิ่งหยิบมาฟางจากโน้นมานี้ฟางจากโน้นมาหาท่อน้ำ เอาตัวนั้นวางข้างหน้าครับเอาตัวนั้นวางข้างหน้า แล้วก็ไปยืนไปหยิบตัวโน้นขึ้นมา
หยิบตัวสีฟ้าขึ้นมา
หยิบสีฟ้าขึ้นมาไปยืนตรงโน้นยืนตรงโน้นแล้วคว้างมาครับ
ยืนตรงจานแล้วก็ขว้างมา
คว้างมานี่คว้างมาหาท่อน้ำเล็งให้ดี ทำไมเล็งไม่เล็งอ่ะครับโอเคได้ ทีหลังต้องมองเล็งนิดนึง นี่ที่เอาใหม่เอาใหม่มาตรงนี้
ยิงจานใหม่
มาสอนให้ สอนให้ยืนตรงนี้มายืนนี้มองไปทางโน้นแล้วก็คว้างไปหาท่อน้ำ อย่ายืนตีนอย่าเข้าไป เข้าไปไม่ได้เล็งให้ดี เอออะไรงั้นนะอ่าโอเคเอา
แล้วก็เอาจานเอาไว้ข้างหน้าแล้วก็
เอาจานโน้นมา
อย่างเงี้ย
เออ
คอย
โอเคนี่กำลังฝึกกันอยู่น้องๆโอเค ทีนี้ ทีนี้เออเรา จำไว้ของใครอย่าเพิ่งหยิบออกมานะ อ่าที่ใช่ของเราอย่าเพิ่งหยิบขึ้นมาทีนี้ เราฟางอย่างนี้ไปโน่นอีก ไปหาโน่นไปหาตะกร้าโน่น อ่าไปหาตะกร้า
เข้าตะกร้าเลย
ถ้าทำได้ก็ทำเลยทำได้ไหมล่ะเข้าตะกร้า อ่าไม่ใช่ง่ายเอา
ไม่ใช่
มาขึ้นตรงนี้มายืนตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นไม่ถึงแล้ว
มันไม่บินตกคลอง
ฮะ
มันไม่ล่อนตกคลอง
กว้างเป็นก็ไม่ลงไม่ลงคลองหรอก กว้างเป็นไม่ลงคลองเอาจากจากตรงนี้อย่าให้เข้าไปทางหน้าท่อน้ำนะเอาเล็งให้ดี
หยิบจานของผมมา
ได้เอาสีเหลือง
ใช่ไง
เอาถอยออกมาก่อน ให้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 โน้นก่อนเอา เดี๋ยวเล็งก่อนเล็งให้ดีมองให้ดีไปหาไปหาโน่นนะไปหาตะกร้านะเล็งให้ดีถอยมานิดนึง อย่าเข้าไปหลัง โอเค ใช้ได้ นี่เป็นเท่าไหร่ สาม
มาที่สาม
มา สองมาสามน่าจะไปสี่ละ
สี่ใช่ไหมเอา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  เล็งให้ดีเล็งให้ดีเล็งก่อนเล็งก่อนถอยนิดนึงนี่ จับอย่างนี้จับอย่างนี้
นี่นี่จับอย่างนี้
เออแล้วก็นี่แล้วจับจับ
ไม่ ไม่ไม่จับจับอย่างนี้
จับอย่างนี้ จับอย่างนี้จับอย่างนี้อ่าแล้วก็แล้วก็ตวัดค่อยตวัดปุ๊ดไปนู่น
สวัสดี
เล็งให้ดีเล็งให้ดีก่อนเล็งก่อน เอา
ก่อนได้ก่อนเอา
ใช้ได้
ได้อยู่เลย
โอเคได้
จานนี้ไปวางนู้น
จานนี้เดี๋ยวก่อนค่อยใช้จังหวะเรียกไปหยิบ อ้าวถอยออกมา
ถึงเวลาที่ผมต้องรับหน้าที่ต่อแล้วนะครับ
อ้าวลงมาเล็งมาหาลุง อย่าใกล้ไปถอยไปนิดนึงถอยหลังนิดนึง
อ่า ลมกด
ลม
ลมกดเป็นเหตุ
ไป
ไกลมาก
ของ
ลมลม
ไกลมากถึงมากที่สุด
ลม
ใช่
อันนี้ลม
ใช่ลมลมมา
อันนี้สวยกว่าอันนี้สวยกว่านะ
ใช่ว่านั้นร่อนดีกว่า
ใช่มันมันนั่น อันนี้เพิ่งทำใหม่ด้วยอันนี้ใครของ
ผมเองครับ
ครับเอาโอเคเอาจากนี้เล็งไปเลยมองออกจากขวางจากขวางข้างหน้าถอย เอานี่วางข้างหน้านิดนึงเดี๋ยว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 
มาร์คนิดนึง
เล็งให้ดีเล็งให้ดี เล็ง เอียงไปทางนี้ยืนนี้ยืนยืนอย่างนี้ พุ่งไปอย่างนี้
ไม่อย่างนี้
เล็งให้ดี ขากลางเยอะเกินไปอ่าเข้ามาอีกแล้วก็สะบัดเออโอเคใช้ได้ เท่าไหร่แล้ว
เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม
ห้า เอาหยิบนู้นขึ้นมา ห้านะ เอาไป นี่ก็เป็นห้าเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมห้าเหมือนกันห้าห้าใช่ใช่ห้าห้า เอาฟางไปเลยเล็งไปนู้นเลย เล็งไปหา เล็งไปหาเล็งให้ดี ใช้ได้ใช้ได้ เป็น
ได้อยู่
ห้าเท่ากัน ไหนของลุงอ่ะ
นั่นน่ะ
โน้นใช่ไหมเอา บรรยายหน่อยก็ได้ อ่าตอนนี้ลุงจะฟังนะนี่ถอยไประวัง
ลุงเขากำลังไปเก็บนะครับ
โอ้ยอย่ามันอยู่หลังนั้นพอดีนะ
ต้องใช้เทคนิคเยอะเลยทีเดียว
นั่งดูดีๆนะครับ
นี่ มันอยู่หลังนั้นพอดีเลยนะ
ลำบากอะไรครับ
หยิบอันนั้นให้ลุงดีอันนั้นขาวอันนั้นขาวอัน ลุงชอบไหมอันนี้เออว่างเลี้ยวโค้งลงเลย
ยินโด
สเต็ปเท่ครับผม
อันเหลืองของใครอะ
ของผมครับ
ยืมก่อนนะ อันเหลืองก็ไม่ดีอันเหลืองจะได้
อ่ะให้ดูเลย
นี่อย่าส่องนั้นนะเอาเลยเอาดู โอเคดูนะ ไกลไปไหม
ถึงเวลาตี
ไกลไปไหม เข้ามาหน่อยก็ได้ เข้ามานี่เข้ามานี่หน่อยก็ได้
ถ้ามันไกลไปก็เข้ามาไหนก็ได้
โอเคได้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 
ไกลเกินก็ไม่ดี
ได้ โอ้ย แรงเกิน ลุงเป็น ลุงเป็น ลุงเป็นสี่
ตอนนี้ก็ใกล้จะฝนตกแล้วครับ
นี่ของใคร
เอาสีเหลืองของผมครับ
สีเหลืองของเธอใช่ไหมอ๋ออันของเธออยู่ตรงนี้อีกอันอยู่ไหน อยู่นู้นใช่ไหม นี่อยู่นี่
ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
เออ เอาตรงนั้น เออตรงนั้นนะ เฮ้ยอันนั้นของลุงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยของที่ลุงเนี่ยที่ใครอะ ของเธออยู่ไหนวะยี่อยู่มุมเนี้ย
อันนี้
เออเออเออ
เริ่มลงละ
เออเอา เล็งไงดี ไม่ต้องแรง
เอาติดต้นไม้นะครับ
ไม่ได้เอา ทีนี้อันนู้นอีก อันนี้วางนี้ นี่วางข้างหน้านี้อ่ะ เล็งให้ดีเล็งให้ดีนั่นเล็งตะกร้าเล็งตะกร้า ตีนจะเข้ามาเยอะเกินอ่า เท้าเข้ามาเยอะเกินเล็งให้ดีโอ้ยไปนู่นทำไมอ่ะ
เขาเมียงเมา
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาหยิบนี่ขึ้นมา ต้องคว้างไอ้เบนไป เอา เออ
น่าถึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใครต่อมาเอา
ก็
ลุง กล้าก่อนเอา ให้ลงเลย เอาไม่ลงเอาให้ลงทีเดียวให้จบเลย หก ให้ลง หก อ่ะ
อ่ะเอาไปตั้งข้างหน้า
เดี๋ยวลุงถ่ายลุงเดี๋ยวลุงจบ หก
อันนี้คือรอบที่หกนะครับ
เอ่อของต้นกล้าหกนะ
ครับ
อ้าวคนต่อไปเธอมาส่งให้ลุง
อันนี้ อันนี้เอาไว้ไหน
อันนี้มานี้ก่อนก็ได้ เอาเล็งให้ดี
เดี๋ยวเครื่องลงของนะเพื่อน
อย่าเฟงอย่าเล็งเกินไปไม่ต้องเล็งเกินไปพอดีพอดี เออสวยตรงนั้นเอ
ได้แล้วเพื่อนได้แล้วเพื่อน
อ โอเคหยดเลยลงเลยเจ็ด เจ็ดที
เจ็ดทีกำลังจีกินเกลือ
เจ็ดที เอาถ่ายด้วย
ครับ
เจ็ดทีเจ็ดทีเจ็ดเจ็ดนะ
ให้เพื่อนผมถ่ายเถอะ
เจ็ดนะ
ครับ
อันนี้คือรอบที่
รอบที่หนึ่ง
รอบที่หนึ่ง
รอบที่หนึ่งเจ็ดของลุง เอาจบเลย
นี่คือเข้า เข้าแล้วสองจาน
เอาของลุงของลุงของลุงห้า
ยีดู ของลุงเข้าห้านะครับ เข้ามาแล้วกี่จานแล้ว
อ้าวมีหกเจ็ดห้าเอาอย่านอนก่อนครับอย่านอนเดี๋ยวสายไฟระวัง
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับ
ไป โอเคสวย เอา
นี่คือตะกร้านะครับ
เออตะกร้า เฮ้ยทำไมมันเอียงวะโอเคไป
โดนคือดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะครับ
เอาทีนี้จากไหนมาอีกอะ
ท่าที่สองแม่ครับตรงนี้
จากนู้นจากนู้น
ไอ้ส่งใครถึงใครแตกต่างนั้นชนะ
นั่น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 ต้นเอาธงไปด้วยธงไปด้วยเอาธงไปดึงธงไปด้วย เอาธงไปด้วย แล้วก็อันนี้ด้วย
เทรนนิ่งวิจัก
ปักธง
ปัง
ตู้
เอาวันตรงนี้หรือเปล่าครับ
นี่โน่นโน่นโน่นต้นนี้ นี่ นี่สี่สี่ต้นตรงนี้
อ๋อโอเคครับผม
โอเคเนี่ยมันเหมือนโกพอดีเลยนะกัน
อุ้ยเจ๊เพิง
เออมันเหมือนโกพอดีเลย นี่เห็นไหมที่ถ่ายเราก็มีเห็นไหมนี่พอดีเลยนี่ น่าเห็นไหม ที่จะไปบังมันโอเคมาตรงนี้ นี่เอาตรงมาปักตรงนี้ เอาอันนี้วางนี่ก่อน เห็นนะ
ตรงไปบอกพระบาท เฮ้ยโอ้ ร้อนนะ ใช่ร้อน แค่จะฝนตกแล้วนะ จะเป็นต้นไม้ครับ
เอา เริ่มอย่างนี้ไปเลยอ่ะขึ้นก่อนตะกร้าก่อนต้นกล้าก่อนเล็งให้ดี ต้นกล้าเล็งให้ดี ต้นกล้าเดี๋ยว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 ถอยมานี้ก่อนถอยมานี้ก่อนต้นกล้าเดินนิดนึงเดินนิดนึงเดินนี่ เดินนิดนึง
ไม่เลี้ยว
ได้ได้ได้ เอา เดินนิดนึงเดินนิดนึงเดินเดินเก้าหนึ่งสองสามปุ้ม โอเคใช้ได้ใช้ได้
โอ้เสียงด้วย
ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้สวย
อืมครับผม
ไปตามลุงเขาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นกล้าเดี๋ยวค่อยเอานี้ตามไป เดี๋ยวคอยลุงอย่าเข้าไปก่อนอย่าเข้าไปก่อน
น่าจะไกลน่าดูนะ
โอ้ยลม โอ้ดีว่าพาวิ่งเข้าไปหน้า โอเคสวยเดี๋ยวลงตรงนี้ทิ้งนะสองทีนะ เดี๋ยวลงนี่ทิ้งก่อนนะ
ลุงมีจานร่องหนึ่ง
สวยดีตรงนี้มุมนี้สวย นั่นดี
สองสาม
เอามาใครก่อนตอนนี้
ผม
โอเค เอานั้นวางข้างหน้าอันหนึ่งวางให้เขาอันหนึ่ง วิ่ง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 
เยอะ
อ้าววางหน้า โอเค ไปยืนข้างหน้าโน้นไม่ใช่ไปโน้นสิไปหาตะกร้าสิเดี๋ยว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 ยืนผิดยืนผิดอ่าอันนี้ต้อง นี่ต้องยืนนี้อ้าวอย่าห้ามเดินข้ามมานี้นะเอาเล็งให้ดี โอเคนิดเดียว สองแล้วใช่ไหมเอาหยิบนั้นออกมาเอาต้นกล้า
จ้า
เอามาเลยเล็งเล็งคอยคอย โอ้สวยไว้ต้นกล้าสวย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 โอ้สุดยอด
โอ้ยเรามันพา
ใช้ได้ใช้ได้โอเคผ่าน ต้นกล้าสวยสวย ต้นกล้าสองแล้วใช่ไหม
หนึ่งมาสอง
สองสองเท่ากันสองเหมือนกันแล้วลุงหนึ่งนะลุงลุงไปเอาถ่ายลุงด้วย
อันนี้เอาตั้งข้างในไหมครับ
ได้
อย่างนั้นก็พอกะเอาไว้
น่าดูในจอวะดูในนั้นได้เออ
จากมุมกล้อง
โอ้ยยอลม
จากมุมกล้องอาจจะดูง่ายนะครับ
สวยอยู่
สองนะ
แต่จริงๆยากมาก
โอเคสองไป
ผมอยู่นู่น
อนุก่อน
ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
วางวางอันนั้นลงวางสีชมพูลง เล็งให้ดีเล็งให้ดีเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟังก่อนรอคนรอคนรอคน เอามอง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  มองมองมองครับมองหน่อยมองหน่อยมองทางนี้หน่อยครับที่จูงหมามองทางนี้หน่อยเอาน้องจะฟังจาน โอเคเอามองหน่อยมองหน่อยเขาจะฟังจานโอเคเอาโอเค
มือใหม่ มือใหม่เผื่อพลาดค่ะ
โอเคเพื่อเพื่อเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปหาไม่เป็นไรเอา เอาอันที่สองฮะ ไม่ใช่ เขาเรียกว่ากอล์ฟจานล่อนกอล์ฟจานล่อน
จานล่อน
ใช้จานล่อนเล่นกอล์ฟ เอา เอา สีเหลืองเลย เขาเรียก disc golf disc golf เอาเล็งให้ดีเล็งให้แม่นเล็ง เล็งให้แม่นเอาหนักไหมอันหนักไหมอันนั้นหนักกว่าอันนู้นลอย อันนั้นอันนั้นก็ได้เอาเหลืองก็ได้
ผมชอบสีเหลืองมันจับถนัดมือ
เล็งให้ดี เล็งให้ดี โอ้ยย่อเกือบไปครับ
ติดตะข่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีสามใช่ไหมเอาหยิบขึ้นมา
จบข่าวเลย
สามใช่ไหม
ใช่ใช่
สามลุงอีก เอาฝากถ่ายด้วย
นี่นะครับ
สามสาม สามเหมือนกันใช่ไหม โอ้ยลม โอ้ย สามเท่ากัน
เดินสาย
ทีนี้สี่ลุงจบเลยสี่เอา
ผมก็จบเลยได้เหมือนกัน
สี่เอาจบเลยได้เหมือนกันสี่ เอา ลงเลยสี่เอาเธอเดี๋ยวรออันนี้ตั้งข้างหน้านิดนึง เอาไว้ลงนะสี่เลยนะ
ไม่รู้จะเข้าเปล่า
เล็งเล็งก่อนเล็งก่อนให้ดีเล็งให้ดีเล็งให้ดีเล็งดีๆเล็งสวยๆนี่ชี้อย่างนี้ก่อน ชี้แล้วก็ตวัดแขนนิดนึง